หลังที่สามแล้วค่ะทีเนี่ย หลังที่สามแล้ว ต้นทานตะวัน ตรวจลูกน้ำหลังที่สามเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าเปลี่ยนเข้าไว้ได้นะที่ว่าหาที่ฟังกินก็เพียงจะ
ก็ต้องเวลา
เป็นมา
ปิ้งไก่ก็บ่ยาก
น้ำไม้
ปิ้งไก่
น้ำไม้มันตลาด ไปห้า
ตลาดคุณเนาะ
เรียกว่าไปห้าน้อง
เอาส่วนแต่ซ้ำไว้ไปห้าในลำ
น้องเฮียวคนละแถวหมูเรียกคำตาม
ว่า
นะ
มันนี้ไปเอา
นะ
ไม่ต้อง
โอ้เฮีย
เป็นได้ที่แห่งไปแล้ว ตัวนึงอันคิวเอาให้แต่ซ้ำเอามากิน
ไม่อยากไปห้าค่ายมันไหนห้องเมื่อกี้มันได้ยุ่งเขาแล้ว
ว่าจะปีละ
ได้กิน
จากแล้วเนาะจากปีแล้วว่าได้ไปห้ากัน
คือกินยังซี่ว่าฮือเข่าเลย
คือเกาหันนะจากปีก็
บ่ว่าได้กินแล้วแบบเนี้ย
ใจเราไม่ต้องอ่ะ
ก็บ่ทักเนาะปลาหลง บ่แล้วเนาะ ไปไหนตายได้
เออหลังที่สามเนาะค่ะเนาะ ทำไปสะอาดแท้นะ เบิ่ง สะอาด ดูจะยังไง ดูให้หมดก่อนจ้ะ โอ้ไปพอได้ตรงนั้นนะ ถอยหลังถอยหลัง ถอยถอยถอย
มอเตอร์ไซค์คันมัน
บ่มีคันทางแน่เอ้ย บ่มีน้ำมีท่า
ก็ไปได้ห้ามาเราต้องแกงหลัง
ทางบ้านซื้อเข้ามาค่ายเด้เนาะ จงนะ
ใช้ทองห้องน้ำเจ้าเขาเลย
ของค่ายโหนบ้าน
อ๋อ
ให้ตั้งแต่ที่เรื่องก็ไปต่อสายเลี้ยงเดี๋ยวนะ มึงเราเจ๊ก็แข่งโคไปลาก็เลย
อันนี้เรื่องป่าแล้วกันเนาะ อันนี้ ปลาดุกหรือว่านั่นเลยเนี่ยอันนี้ปลาหางนกยุง นี่ปลาดุก
เรียกว่าเขาข้ออะไรลงแน่นอนมันป่านนั้นนะ
อันนี้ในสวน
หน้าคือกันมีแต่เขาข้อเขาต้องได้ยันลงมันเป็นอย่างนั้น ใช่ป่ะ ไปจะมา งานลงอยู่วะ นี่จะเข้า
มุ่นป่ามุ่นดงนะคะนี่ผักไข่ค่ะ มะละขี้นกกัน
แนวห้องน้ำพุนะโอ้ยแต่ยานจังโอ้ก็ได้ว่า ยันจะปุ๋ยอ้ำ
อ๋อนี่เบี้ยอะไรเนี่ยฮะ
โอ้กลางหานะโอ้โหต่างโอ้จ้าโอ้
มีเว้ย แค่นี้ด้วยจ้ะแค่นี้จ้ะ